นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ บัดนี้ นะ ฟังบทสอนสำนวนก่อนสิเทศต่อ ฟังเอาเลยโยมแม่ละฟังเอาเลยโยมพ่อตามจังว่าภาคพื้นนิทานเขาอันเก่าเฮา นะลานสีธาตุผู้ที่จะเอ่ยเว้าให้พ่อแม่นั้นฟังก่อนนะจับเอาตอนนี้ท่านแต่ปฐมนั้นมาเว้า เอาตอนองค์พุทธเจ้าอันของเฮาอุบัติเกิดเนาะไม่ใหญ่ ถือว่าเลือดสันฟ้าสิจาเว้านั้นต่อไป เออได้ยินฟ้าหำห้องอยู่กำฝ่ายเมืองกบิลพาดบอนพญาสุโธนั่นเพิ่นของเจ้าเมืองยาง ลาลาสว่างเวียงกว้างสุโธธรรมเจ้าทรงแทนนะแสนสนุ่มนุ่มเงาอันขวาใจนั้นแกว่งวี นะบ่มียากที่เดียนซอยซื่นนั้นสา โอ้ยเมืองพญาชีวีเอกวงศ์ทรงเข้า เป็นไม้สีเงาดอมพญายุทธายิง ยิงอยู่ใต้ลุ่มฟ้าบ่มีเสียวนั่นกึ่งนาง นะเออคืนหนึ่งหน่อยหน้าไทยนี่ละมิดนอนฝันพนมิใหญ่ฝันว่ามีมหาพรหมสีพระองค์นั้นลงไต มาจบเสียงพระนางไทยขนอไปจะเบื้องวางจับสีเจสีข้างกะย่อลำว่าลวงที่ น้อยมาตกหอดเพียนเกตลานอิมมาพานโอ้ยมองไปถึงกันดานกะปินสัตว์สายัง ลา เก่าไปวางจะลงไว้สารวังเจ้าทางห่มปล่อยวันทมอยู่หันบ่อนั้นเนินเจ้าท้อใด หน่อยหนึ่งมีเทพไทยมวลหมู่สาวปะสอนพระนามใหญ่ มา จมเฮาวังอ่อนกันจากเสียงวันทุ่มข้างลาเอาไปวางจะลงไว้ โอ้ยในสานุลาจนสาสางผิวเกี้ยงเจ้าพองพันนี้ นะพอแต่เสร็จแล้วตอนนั้นมีสร้างเผือกนี้ โอ้ยมาทวินโยโยกันดอกบัวขาวจ้า หลวงจากภูเขากากะเลือนมาเคียมเคียมมาพอมาเทียมเทพไทยเวียนล้อมปะทักษิณนะส่งเสียงดังตัวสิ้นเทพงูแตกสดาบบ่พอขาวกายวาบเข้าสู่ตอนทองละจากนั้นน้องนางงอง โอ้ยโอ้ยนางมายาสลุงเตือนนะเล่านิมิตภาคเพื่อนและเหตุการณ์เกิดขึ้นนั้นจะเว้าอันต่อผัว เพื่ออู่ความลอยทั่วสุโธเล่าอันทั้งหมดบ่มาทูลทำนายคันค่าความจ่าแจ้งหมอจึงแพ่งคำเว้าทูลลงพระผู้เสด็จว่าพระองค์เอ๋ยโอ้ยจังว่าเดือดร้อนย้อนฝันนั้นแม่นบ่มี นะเออเพิ่นว่าฝันนั้นจังเสียได้แก่เจ้าบุตรตาเป็นผู้มี บุญญากันเลิศคนทั้งข่าย หมายว่าสมพันกานั้นลือซาเจ้าเสียงเดชถ้อยประเทศใหญ่หน่อยที่มาน้อมจะพึ่งพา สัวตัววางเบิกลากันซอยซื่อในหลวงจี โอ้ยนึกว่าสมมนุเกียรติเอกประธานเจ้าองค์ลามละการเวลาเลยล่วงถ้าสามารถเสียเปลี่ยนเดือนหกเมฆหมอกฟ้าขึ้นสิบห้านั้นคำควร นะไปว่าเนื้ออ่อนหวานนั้นสาวสามายา โอ้ยทงประกันได้เดือนล่วงประทังเจ้าในทอง ลาลา พวกกาขึ้นห้องนครทองบ้านพอ ลาว่าพี่เอ๋ยโอ้ยโอ้ยน้องขอลาขึ้นห้องลาอ้าวน้องขอลาขึ้นห้องนครทองบ้านพอ พอประสูติลูกแล้วสิขึ้นโคงนั้นไว้หันนี้ นะอ้าวกรุงเทวทัตว่านั้นเม่นบ้านพรของนางลูกปัญญาเนาปางอยุดสูงเจ้าเพียงฟ้า เออพ่อยาสาขวนไปถึงเครื่องนั้นเครื่องทางนั้นเขตเทียอ้าวหอดสวนลุมพินีอุทยานใหญ่กว้างบนดวงไม้นั้นหลากหลาย นางบ่สามารถย้ายเสด็จต่อไปถึงพระนามใหญ่ย้อนว่าขันนั้นตึงขันนวงแห่งเจ้าทั้งปันนา คุณเสนาในหันจึงพากันจัดแจงแต่งบนป่าสูตรให้บนต้นไม้นั้นห่มหังนะจากแผ่ลานบ้านกังอันพร้อมโหบนั้นตกมือ โอ้ยลือกันสามโลกากะเครื่องดินหล่อนยา พระอุอินทาไทยเมืองสวรรค์นั้นลงโปรดยินเสียงโสดโสดกองกะน้องหาวนั้นซึ้งดัง นานางพิมพาวานันทงประคับตนยืนใหญ่ โอ้ยบ่พอข้าวบุตตากะคอดมาในข้าวนานละองค์จอมทานตอนประสูติมานั้นเสด็จไปจังไดแน่ โอ้ยโยมแม่เอ๋ยโยมพ่อเอ๋ยคงสิหูลืมซึ่งนั้นจำมันนั้นใส่ใจ คือพระองค์ลำเนินขันย่างไปในเจ็ดก้าว ก้าวคาถาจะว่าว่าตุนเฮานั้นเด้อเลิกศาสตร์ความเกิดอีกครั้งดอกเฮานี่แม่นบ่มีถือว่าในศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ปริสุทธิ์ พูดขึ้นมาโลกากะเพื่อคนเจ้าทั้งกาม ลาบางให้เขานั้นทั้งน้ำสงสารเจ้ามุนพานะเพื่อนิพพานบอนแม่งความอ่อนกะบ่พูน นาเอาเกินมันยากยิ่งล้นบนสร้างก่อปารมีพอกันที่สงสารกันยาวยาวเข้ากวาง ละพวกหมู่เทวไทยสาธุการนั้นนั้นนี้ปัตตภีใหญ่กว้างนั้นไหวทิมนั้นเป็นไกว ผู้เขาลบด้วยด้วยเสียงยอดย้อยยวกเสียงดนตรีงันงวบครึ่งดังเสียงกองละเนื่องจากสาวหุ่นนองสวรรค์ทองนั้นกันกองจอมอินทา ลุงกาบโกมประนมนอมนั้นกาบคา นาเออมวนหมูป่าอยู่น้ำนั่นนาคอยู่จะว่าดานใหญ่ โอ้ยสาธุการคนข้างกันแกงห่างเงย เมื่อขอดพุทธาแล้วจึงเสินนางให้กับดาวสาวกวินทิ้งกว้างได้มาตอนนั้นหาพร นะตั้งกะเป็นเสียงห้องนั่นกองหัวใส่อยู่ โอ้ยองค์พุทโธวิดากะนำมองของตอนนะตอนเป็นกลับขึ้นบ้านก็มีการสมโพธิยินเสียงโทษโทษกองสตาเจือนั้นทรงพรนะให้กะว่าขอพระองค์นั้นยาวอ่อนเจริญยิ่งจนเหลือตา เกินเอาพามมานากันแปดคนยันมาพร้อ ม ละยอมถวายพระนำให้พระกุมารผู้โลกสา เสื้อว่าสีทัตถา พากันจำจื้อไว้ คันสิแปลว่านั้นคือสมแมงละ ปรารถนานั้นละนา ศรัทธา เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 เอียนอ เอออยู่ต่อมานางมายากันแม่นุ่มเจ้าสมตั้ง ในเจ็ดวัน เลยสีมวยปากกานินนั่นสินทาก่อนสีหมอดมรณะ โอ้ยโอ้ยจมลำพันสู่กันนั่นจะเว้าต่อลูกแพง นะละว่าคำมือ โอ้ยคำเอ้ยบุญของแม่นั้นเป่าแรงย้อนแม่แตงนั้นมาหน่อย ให้อยู่ดีเลิกคำจ้างแม่นกำนั้นเว้นตองละยามเจ้าของพืชป่าแพ้สีเหลืองนั้นคุ้มเลื่อมละสีทัตถาเอ้ยโอ้ยอย่าสุลืมผู้แม่เลี้ยงผู้เอาทองให้ลิงนอนแม่ได้ยำข้าวหมกแม่ได้จกข้าวป้อนนะประมาณสัวเจ็ดวันเลยเมียนเป็นไปบ่สะเพียนสะพองเท่า หาเถื่อวิดาเจ้าเมียซ้อนซ้อนผู้ไม่ ลูกคำเอ้ยโอ้ยลูกใหญ่ทำให้เขาสิขานั่นละตีคำเอ้ย นะโอ้ยคำเอ้ยคอยลูกเจ้านี่จงเว้าง่ายนั้นสอนฟัง อย่าเอวหลังมีได้พอเครื่องเจ้าคำหอนละหานแม่ตายกับลูกหลอนนะให้ทำบุญนั้นหนุนส่ง แน่เด้อ โอ้ยพ่อได้มี อานิสงส์ขึ้นไปบนโนสันฟ้า นั่นเด้อละ ขอห่างกันแล้วละนา ลูกคำนะเออ โอ้ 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 เออสร้างแต่เพียงซ้ำนั้นก็เลยขาดกระใจปวดในตอนนี้พุทธประวัติหรือปฐมสมโพธิเตือนว่าพระมารดานิมงคลในสตาจวันมือ เถือเป็นความเหงาเศร้า สาวกวินกระใจเนา โอ้ยโอ้ยอยู่ต่อมาพุทโธเอาภาษาญาโคตามีแม่นานมาเลี้ยงจะเวิงแทนจะเวิงแทน นะบ่มีทุกข์ยากแก่นั้นแพงหักเจ้าทั้งล้อมท้อมลูกชายพี่สาวตนบ่อยมีเจ้าล่างลาว เอาจนว่ากุมันเท้าจะเลื่อนไว้กันลูกสานางพิมพาอ่อนหวานได้เป็นเนื้อเจ้าคู่คอง นะเอออยู่ต่อมานางนาดน้องในลูกชื่อว่าลาหุ่นงามสมบูรณ์เพียงพอบ่ให้มีเจ้าแมงแป้วละไผกะแซวแซวทวงว่าพิมพานั้นตั้งเทียงอุปเมืองเทพไทยผัวแก้วบ่อยเครื่อง นะอันนี้คือเหตุเรื่องศาสตร์ซื่อสีทัตถาหรือพระองค์สัมมาตอนเปิดอุบัติมานั้นโลกคนแดนใต้ เออลานได้เทศนาให้ขันเป็นก่อนซ่อนท่า โอ้ยโยมพ่อเอ้ยโยมแม่เอ้ยถ้ามีเวลาตอนเพิ่นออกบวชสืบสร้างสิ่งจะเว้าอีกเทื่อหลัง เออตอนนี้หลานสิขอพักยังเทเทศนาก่อนละขอให้ฟังตอนต่อไปจึงพบกันอีกที่นา หลานสีทาสีมาจังฟังกันไปหูเรื่อง โอ้ยโยมพ่อเอ้ยโยมแม่เอ้ยอย่าสิจมน้ำทางเสียงละฟังสำเนียงว่าก่อกะตีต่อยอ้อยพัญญา นะเสียงบ่ดีกะสร้างหน้าบ่เข้าทายุมยตี เสียงบ่ดีฟังเอาก่อนตอนพระธรรมันคำเท ขอเวลงปงไว้ หยุดคำไขไว้นี่ก่อนละเสาพักผ่อนละจัวบทก่อนไว้แต่เพียงซ้ำนี้ โอ้ยที่นา จังว่ากันนั่นละนาสมควรแล้ว เสียโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ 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 อีนอก่อนแล้ว